ดูดวงการเงิน 16-28 ก.พ. 69 คนเกิดวันอาทิตย์ เตรียมรับทรัพย์แบบสับ แต่ระวังความหน่อยบังตา พลังงานโดยรวม ช่วงนี้ดวงการเงินของชาววันอาทิตย์เหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิมาแล้วชนะ คุณมีออร่าของความสำเร็จติดตัวมา พลังงานความมั่งคั่งกำลังหมุนเวียนรอบตัวคุณ แบบมีจังหวะจะโคน ไม่หวือหวาแต่มาเรื่อยๆค่ะ เจาะลึกดวงการเงิน อดีตที่ผ่านมาไพ่หกไม้เท้า บอกเลยว่าคุณเหนื่อยมาเยอะ แต่ข่าวดีคือ ผลตอบแทนจากความเหนื่อยยากในอดีตกำลังจะผลิดอกออกผล เงินที่รอคอยหรือโปรเจกต์ที่ทำไว้ เริ่มส่งสัญญาณบวก มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนเล็กๆ หรือรางวัลจากความพยายามค่ะ ปัจจุบัน ไพ่สามเหรียญ ตอนนี้คือช่วงเวลาของการเจรจาพารวย ใครที่ทำงานเสริม รับจ็อบอิสระ หรือค้าขาย จะมีลูกค้าทัก มีคนมาเสนอช่องทางทำเงินใหม่ ๆ ให้ การพูดคุยเรื่องเงินทองจะตกลงกันได้ง่าย มีลาภปาก หรือได้เงินพิเศษจากความเสน่หาและฝีมือล้วนๆค่ะ อนาคต ไพ่สี่ถ้วย จุดที่ต้องระวังคือความรู้สึกไม่พอดีค่ะ คุณอาจจะได้รับโอกาสทางการเงินเข้ามา แต่มันอาจจะไม่เป๊ะตามที่หวัง100%จนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหรืออยากปฏิเสธ บอกเลยว่าอย่าเพิ่งปัดตก แม้เงินก้อนนี้จะดูน้อยหรือดูน่าเบื่อ แต่มันคือรากฐานที่จะต่อยอดไปสู่ความรวยในอนาคตได้นะจ๊ะ เก็บปากใส่เงินไม่ได้นะลูกดวง คำเตือนและคำแนะนำ อย่ามัวแต่รอส้มหล่นก้อนใหญ่ จนมองข้ามเงินก้อนเล็กในมือ ช่วงนี้ความโลภหรือความรู้ดี อาจทำให้ลาภหลุดมือ เปิดใจรับทุกโอกาสที่เข้ามา แล้วคุณจะรู้ว่าเงินเล็กๆ รวมกันมันกลายเป็นปึกได้เหมือนกัน เลขนำโชค 6 3 4 เน้น 6 3 3 4 มาแรง สีมงคลเสริมทรัพย์ สีแดงแรงฤทธิ์เรียกพลัง หรือสีเขียวเหนียวซับ ดึงดูดเงิน ดูดวงการเงิน 16-28 ก.พ. 69 คนเกิดวันจันทร์ เตรียมตัวรับทรัพย์ จากว่าวุ่นสู่มั่งคั่ง พลังงานโดยรวม พลังงานการเงินของคุณช่วงนี้ คือการเปลี่ยนผ่านค่ะ จากความประมาทหรือความชิลในอดีตกำลังเข้าสู่โหมดบริหารจัดการอย่างหนัก เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จที่หรูหรา และมั่นคงในบั้นปลาย เจาะลึกดวงการเงิน อดีตสถานการณ์ไพ่เดอะฟูลที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้เงินตามใจปากตามใจอยากไปนิดนึง หรือเพิ่งเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ แบบลองดูไม่เสียหาย มีการจ่ายเงินออกไปแบบไม่ค่อยวางแผนเท่าไหร่ เป็นช่วงที่กระเป๋ารั่วเพราะความชิลแท้ๆเลยค่ะแม่ ปัจจุบัน อุปสรรค ไพ่สองเหรียญ ตอนนี้เข้าสู่โหมดนักยิมนาสติกทางการเงินค่ะ คุณกำลังหมุนเงินมือระวิง มีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเงินจากบัญชีนี้มาโปะบัญชีนี้ หรือต้องบริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้สมดุลกันแบบนาทีต่อนาที แต่อย่าเพิ่งนอยไป เพราะคุณยังเอาอยู่ อนาคต ผลลัพธ์ ไพ่เก้าเหรียญ กรี๊ดออกมาค่ะ เพราะปลายทางคือความรวย ไพ่เก้าเหรียญคือไพ่ของเศรษฐี ความเป็นอิสระทางการเงินจะมาถึงคุณช่วงกลางเดือนนี้ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือผลกำไรจากการที่ยอมเหนื่อยหมุนเงินในตอนแรก คุณจะสวยและรวยมาก มีเงินใช้จ่ายแบบ luxury สบายใจเฉิบ คำแนะนำจากแม่หมอ สติมา สตังอยู่นะจ๊ะ ในช่วงที่ต้องหมุนเงินให้มีสติและวางแผนการใช้จ่ายให้ดี อย่าเพิ่งถอดใจกลางคัน เพราะความมั่งคั่งแบบเศรษฐีนีรอน้องจันอยู่ที่เส้นชัยค่ะ เลขนำโชค 0 2 9 เน้น 29 92 90 สีมงคล เรียกทรัพย์ สีเหลืองทองเสริมความมั่งคั่ง และสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์รับโชค ดูดวงการเงิน 16-28 กพ 69 คนวันอังคาร เตรียมรับแรงกระแทกจากความรวย ปักนี้มีเซอร์ไพรส์ พลังงานโดยรวม ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณเหมือนกำลังจะ reboot ใหม่ค่ะ มีพลังของการเริ่มต้น และความมหัศจรรย์หมุนเวียนอยู่รอบตัว อะไรที่เคยติดขัดกำลังจะคลี่คลายด้วยไหวพริบของคุณเอง เจาะลึกดวงการเงิน อดีต สถานการณ์ ไพ่ The Fool ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้เงินตามใจตัวเองไปนิด หรือเพิ่งเริ่มลงทุนในอะไรที่ดูเสี่ยงๆไป แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะความกล้าบ้าบิ่นนั้นกำลังจะนำพาโอกาสใหม่ๆ มาให้คุณแบบไม่คาดคิด ปัจจุบัน อุปสรรค ไพ่ Queen of Cups ตอนนี้อารมณ์คือตัวแปรสำคัญค่ะ ระวังความใจอ่อน หรือการใช้เงินแก้เครียด shopping therapy จะทำให้เงินรั่วไหลได้ง่าย ๆ ช่วงนี้ต้องมีสติ อย่าให้ความขี้สงสาร หรือความอยากได้ชั่ววูบมาดึงเงินออกจากกระเป๋านะคะ อนาคต สรุป ไพ่ The Magician ข่าวดีมาแล้ว ไพ่ใบนี้คือที่สุดของความสำเร็จ คุณจะมีช่องทางหาเงินใหม่ๆ หรือมีไอเดียทำเงินที่ปังมากเข้ามา ใครที่รอโชคลาภบอกเลยว่ามีลุ้นสุดตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณเสกเงินเสกทองได้ดังใจนึก คำแนะนำข้อควรระวัง เลิกใช้ใจจ่ายให้ใช้สมองจัดการ อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไปค่ะ ช่วงนี้คุณมีทักษะในการเจรจา และไหวพริบที่ยอดเยี่ยม ใช้จุดแข็งนี้ในการหาเงิน แล้วคุณจะพบว่าเงินหาง่ายกว่าที่คิดเยอะ เลขนำโชค 1 0 4 1 0 4 4 1 1 0
สีมงคลเสริมทรัพย์
สีแดงแรงฤทธิ์กระตุ้นโชค หรือสีเหลืองทอง ดึงดูดความมั่งคั่ง
ดูดวงการเงิน 16-28 กพ 69 คนเกิดวันพุธ เตรียมรับแรงกระแทกจากความรวย พลังงานโดยรวม ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังพายเรือพ้นจากพายุ พลังงานความติดขัดในอดีตกำลังจางหายไป และถูกแทนที่ด้วยพลังงานแห่งความมั่นคง มั่งคั่ง และความสมบูรณ์แบบที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ เจาะลึกดวงการเงิน อดีต สถานการณ์ไพ่หกดาบที่ผ่านมาเหนื่อยหน่อยนะ เหมือนเงินไหลออกตลอดเวลา หรือมีเรื่องให้ต้องแก้ปัญหาไม่จบสิ้น แต่ข่าวดีคือ ปัญหาเหล่านั้นกำลังจะผ่านไปแล้ว อะไรที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย การเงินที่เคยนิ่งจะเริ่มขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ปัจจุบัน อุปสรรค เอ๊ะ ไพ่ดีมาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรค นั่นหมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะเปย์เก่ง เพราะความสุขเป็นเหตุค่ะ ระวังจะเสียเงินไปกับการกินเลี้ยงสังสรรค์ หรือตามใจคนในครอบครัวจนลืมดูตัวเลขในบัญชี ความสุขนะมีได้ แต่ต้องมีสติในการจ่ายด้วยนะจ๊ะ อนาคต คำแนะนำ ไพ่ราชาเหรียญ นี้คือไพ่ที่พีคที่สุด King of Pentacles ขึ้นมาตอกย้ำว่าคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ หรือได้รับโอกาสทางธุรกิจที่สร้างกำไรมหาศาล ใครที่รออนุมัติเงินกู้ หรือรอเงินค้างจ่าย เตรียมเปิดกระเป๋ารอเลย คุณมีออร่าของคนที่จะมีความมั่นคงทางการเงินสูงมากในปักนี้ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ ความรวยมาแน่ แต่ต้องบริหารให้เป็น อย่าเพิ่งใจใหญ่เปหมดหน้าตักเพียงเพราะเห็นว่าเงินเข้าเยอะ ให้เน้นการลงทุนระยะยาวหรือเก็บออมไว้บ้าง แล้วฐานะของคุณจะแน่นปึกไม่มีทรุด เลขนำโชค 4 6 8 สีมงคลเสริมทรัพย์ สีเขียวเหนียวทรัพย์ และสีทองสุดหรู
ดูดวงการเงิน 16-28 ก.พ. 69
คนเกิดวันพฤหัส
กงล้อแห่งโชคหมุนมาแล้ว แต่ทำไมยังลังเล เช็ดด่วน พลังงานโดยรวม ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนผ่านค่ะ พลังงานของโชคชะตากำลังเหวี่ยงสิ่งดีๆมาให้
แต่อาจจะมาพร้อมกับสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ
เจาะลึกดวงการเงิน อดีต สถานการณ์ ไพ่ Wheel of Fortune ที่ผ่านมาการเงินอาจจะนิ่ง ๆ หรือลุ่มๆ ดอนๆ แต่บอกเลยว่าตอนนี้กงล้อเริ่มหมุนแล้ว
มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเรื่องเงินทองแบบไม่คาดฝัน
หรือโอกาสทองในการทำเงินกำลังพุ่งเข้าหา ใครที่รอเงินก้อน หรือรออนุมัติอะไรไว้ มีลุ้นมากค่ะ ปัจจุบัน อุปสรรคไพ่สองดาบ แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจ ไพ่ใบนี้บอกว่าตอนนี้คุณกำลังลังเล หรือมีสองทางเลือกในใจ เช่น จะลงทุนดีไหม จะจ่ายก้อนนี้ดีหรือเปล่า หรือมีคนหยิบยืมแล้วเลือกไม่ได้ว่าจะช่วยดีไหม สภาวะนี้ทำให้เงินที่ควรจะไหลกลับ สะดุดเพราะความไม่เด็ดขาดของคุณเองค่ะ อนาคตคำแนะนำไพ่สี่เหรียญ บทสรุปคือ คุณจะจัดการมันได้ แต่คุณจะมีความรู้สึกหวงเงินมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ เพราะมันจะทำให้คุณประหยัดและมีเงินเก็บเป็นก้อนชัวร์ๆในช่วงปลายปัก แต่อย่าตึงจนเกินไปจนขัดลาภตัวเองนะคะ คำแนะนำและข้อควรระวัง เลิกลังเลแล้วลุย ถ้ามีโอกาสทางการเงินเข้ามา ให้รีบศึกษาแล้วตัดสินใจ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือเพียงเพราะความกลัว ระวังการเก็บเงินจนเครียดเกินไป จนอดกินของอร่อย หาจุดสมดุลให้ตัวเองบ้างนะคะ เลขนำโชค 10 24 42 สีมงคลเสริมทรัพย์ สีส้มหรือสีทอง จะช่วยดึงดูดพลังงานบวก และเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบรัวๆ
ดูดวงการเงิน
16-28 ก.พ. 69 คนวันศุกร์จากเจ็บจนจุก สู่ความรวยพุ่งทะยาน พลังงานโดยรวม ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังอยู่ในโหมดฟ้าหลังฝนค่ะ พลังงานความเศร้า หรือความนิ่งสนิทในกระเป๋าสตางค์กำลังจะถูกแทนที่ด้วยพลังแห่งการขับเคลื่อนที่หยุดไม่ได้ ใครที่เคยท้อ เตรียมตัวฮึดสู้ เพราะชัยชนะรออยู่แค่เอื้อม เจาะลึกดวงการเงิน อดีตสถานการณ์ไพ่สามดาบที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะ มีเกณฑ์เสียเงินเพราะความใจอ่อน หรือถูกหักหลังเรื่องผลประโยชน์ บางคนผิดหวังจากการลงทุนที่ไม่เป็นไปตามเป้า หรือมีรายจ่ายกระทันหันที่ทำให้จุกจนพูดไม่ออก ปัจจุบันอุปสรรคไพ่ The Hanged Man ตอนนี้เงินมันนิ่งมาก เหมือนทุกอย่างถูกแช่แข็ง จะหยิบจับอะไรก็ดูช้าไปหมด หรือเงินที่รอคอยยังถูกเลื่อนออกไป อุปสรรคสำคัญคือความคิดมาก และการยึดติดกับความล้มเหลวเดิมๆ แนะนำว่าให้หยุดนิ่ง แล้วมองมุมใหม่ค่ะ
อนาคต ทางออก
ไพ่ The Chariot ข่าวดีมาแล้ว ความมั่งคั่งจะมาจากการพุ่งชนและการเดินทาง ใครที่ทำงานสายขนส่ง ต่างประเทศ หรือต้องเดินทางบ่อยๆ เงินจะไหลเข้ามารัวๆ ชัยชนะครั้งนี้ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยและการตัดสินใจที่เด็ดขาด ยิ่งขยัน ยิ่งเคลื่อนที่ ยิ่งรวย คำเตือนและคำแนะนำ อย่าจมกับความเจ็บ ลืมเรื่องที่เคยเสียเงินไปซะ ยิ่งมัวแต่เสียดายเงินเก่า เงินใหม่จะเข้าไม่ถึง ลุยเท่านั้นคือทางรอด ช่วงนี้ความใจเย็นไม่ช่วยอะไร ต้องรวดเร็วและชัดเจนเท่านั้น ถึงจะคว้าเงินก้อนใหญ่ได้ค่ะ เลขนำโชค 731 731 มาแรงมาก สีมงคลเสริมทรัพย์ สีน้ำเงินเข้ม เพิ่มอำนาจ และสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ เรียกโชคลาภ
ดูดวงการเงิน 16-28 ก.พ. 69 ชาววันเสาร์ เตรียมรับแรงกระแทกจากความรวยแบบลับๆ พลังงานโดยรวม ช่วงนี้อารมณ์นำทางชีวิตสุดๆ ชาววันเสาร์ คุณกำลังก้าวข้ามความผิดหวังในอดีต เพื่อไปสู่จุดที่ใช้เซนส์หาเงิน บอกเลยว่าช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยิ่งคุณนิ่ง และใช้สัญชาตญาณมากเท่าไหร่ เงินยิ่งเข้าหาคุณมากเท่านั้น เจาะลึกดวงการเงิน อดีต สถานการณ์ไพ่ห้าถ้วย ที่ผ่านมาคุณอาจจะเพิ่งเสียเงินกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือผิดหวังจากการลงทุนบางอย่าง จนแอบนอยและจมอยู่กับความเสียดาย เลิกมองถ้วยที่ล้มได้แล้วค่ะ เพราะโอกาสใหม่ๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ปัจจุบัน อุปสรรค ไพ่ Temperance เงินในกระเป๋าตอนนี้เหมือนน้ำ เข้าซ้ายออกขวา หมุนเงินเก่งมาก อุปสรรคคือความไม่นิ่ง คุณต้องปรับสมดุลการจ่ายให้ดี มีเกณฑ์ต้องโอนเงินไปมา หรือจัดการหนี้สินแบบกระทันหัน แต่ข่าวดีคือ คุณจะหมุนทันแบบฉิวเฉียดเสมอ คำแนะนำจากไพ่ อย่าใช้เงินตามอารมณ์ ระวังการช้อปปิ้งบำบัดเพราะความเครียด เชื่อสัญชาตญาณนะ ถ้าใครมาชวนลงทุนแล้วรู้สึกเอ๊ะ ให้ถอยทันที แต่ถ้าเซนส์บอกว่าเลขนี้ใช่ งานนี้โดน ลุยเลยค่ะ เก็บความลับให้เก่ง ช่วงนี้ยิ่งเงียบ ยิ่งรวย อย่าเพิ่งป่าวประกาศเรื่องรายได้ให้ใครรู้เยอะ เลขนำโชค 2 7 9 เน้น 29 72 สีมงคลเสริมทรัพย์ สีน้ำเงินเข้ม สีม่วงลาเวนเดอร์ สีเงินเมทัลลิก